สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้นะครับน้องมีนะครับพระปิดตาพระอาจารย์สุริยันนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันครับนะวันนี้จัดมาให้20รายการบอกเลยว่าแต่ละรายการห้ามพลาดพี่นะครับล้วนแล้วแต่ทีเด็ดทั้งนั้นนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยนะครับนะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดกันเข้ามาได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ นี่ฮะ ไลน์ก็สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะฮะเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยละกันนะฮะ รายการที่1ครับบอกเลยว่าทีเด็ดเลยครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อดำใบลานนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อดำใบลาน โอ้โหนะเต็มสูบเลยเลข code number นะฮะส่องใกล้ๆเลยครับหมายเลข15รายการนี้นะครับผมบอกเลยว่าเต็มสูบที่สุดในบรรดารายการที่ผ่านมาฮะ รายการนี้นะครับเป็นรายการว่านไพรดำโรยมวลสาร108นะครับมือเงินแข้งเงินคู่ครับเนี่ยมือเงินเต็มสูบเลยนะพี่นะเต็มองค์ใบหน้าเลยนะครับรายการนี้เลขนัง code number หมายเลข15รายการนี้เต็มสูบเลยนะครับนะองค์นี้ผมขอที่ นะองค์นี้ผมขอที่600บาทพอพี่นะรายการที่1นะครับ ต่อมาครับรายการที่2พี่รายการนี้นะครับนี่ฮะสวยๆเลยปิดแผ่นทองหน้าหลังเลยเลข code number 169นี่ฮะเกินไป1แต้มนะพี่ถ้า168ผมบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีนะครับปิดแผ่นทองหน้าหลังนะครับปิดแผ่นเงินทองหน้าหลังครับพี่นะฮะ นี่ฮะโอ้โหนะเลข code number 169นะครับรายการที่2นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับนะที่400บาทนะฮะหน้าทองหน้าหลังนะพี่นะ400บาทนะครับรายการที่2นะครับ ต่อมาครับรายการที่3ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสายลุงครับนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆพี่ว่านสายลุงนะครับด้านหน้านะครับน่าจะเป็นองค์พระนะครับองค์พระผมดูให้นะครับ นะฮะด้านหน้าเป็นองค์พระนะครับ จินดาอาน่าจะผงพุทธคุณหรือเปล่าพี่นะครับนะผมเดี๋ยวผมดูใบรายการให้นะครับ รายการนี้นะครับ นี่ฮะ แป๊บนะครับพี่นะแป๊บนึงนะ เนื้อก้นหอยนะครับลายก้นหอย หน้าองค์ว่านพุทธคุณนะหน้าองค์ว่านพุทธคุณพี่โอเคนะฮะรู้เรื่องนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันที่300นะครับรายการนี้แบ่งปันที่300บาทพอพี่เลข code number 161ฮะรายการนี้300บาทนะครับนะต่อมาครับรายการที่4นะครับรายการที่4เป็นรายการเดียวกันครับพี่นะครับรายการที่4เป็นรายการเดียวกันพี่นะองค์นี้นะฮะรายการที่4องค์นี้เลข code number 17นะครับ17เดี๋ยวผมส่องกล้องให้นะครับ นี่ฮะ องค์นี้174นะครับองค์นี้174พี่นะ300บาทเหมือนกันครับพี่รายการที่4นะฮะ ต่อมารายการที่5ครับรายการที่5เลข code number นะครับรายการที่5เลข code number หมายเลข49นะครับรายการที่5เลข code number 49พี่รายการนี้เป็นเนื้อ สายรุ้งนะครับองค์ว่านสบู่เลือดนะครับโรยมวลสารนะครับนี่ฮะรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่ที่300บาทนะครับรายการที่5นะครับพี่ชายนะฮะสวยๆเลยนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่6ครับพี่นี่ฮะ โอ้โห เห็นรายการที่6บอกเลยว่าชื่นใจครับนะฮะรายการที่6บอกเลยว่าชื่นใจพี่รายการนี้นะครับเป็นรายการ masterpiece นะฮะตะกรุดทอง9ดอก นะครับรายการนี้เป็นรายการ masterpiece ตะกรุดทอง9ดอกครับนี่ฮะรายการที่6นะฮะ นี่นะพี่6กับ7นี่องค์นี้องค์ที่6นะองค์นี้องค์ที่7นะครับจะดูเลขโค้ดองค์ที่6กันก่อนพี่นะเลขโค้ดเบอร์40เลขโค้ดองค์ที่7เลขโค้ดเบอร์91นะครับนี่ รายการที่6กับรายการ7นะฮะองค์ละ600บาทนะครับองค์ละ600บาทนะครับเป็นรายการ masterpiece นะครับ ต่อมาฮะรายการที่8กับรายการที่9ครับรายการที่8กับรายการที่9รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงครับลองรายการนี้นะครับองค์ละ500บาทนะครับมีให้เลือกพี่ระหว่างองค์ซ้ายนะไม่อุดมวลสารนะกับองค์ขวาอุดมวลสารพี่ราคาเท่ากันพี่เดี๋ยวเรามาดูองค์ที่8เลข code number หมายเลข2องค์ที่9เลข code number หมายเลข15นะครับลองเลือกดูพี่ว่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะองค์ละ500บาทเท่ากันพี่นะครับ ต่อมาครับองค์ที่10ครับองค์ที่10พี่รายการนี้นะครับโอ้โหนะฮะอีกหนึ่งรายการที่เด็ดเหมือนกันพี่แข้งใหญ่ๆแบบนี้นะครับรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อสายรุ้งนะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งนะครับด้านหน้าน่าจะเป็นองค์ใบลานนะ นี่ฮะด้านหน้าน่าจะเองเป็นองค์ใบลานนะพี่นะองค์นี้นะครับนะฮะแข้งเงินพี่นะครับแข้งเงินนะแข้งเงินคู่พี่นะแข้งเงินคู่พี่ใหญ่ๆเลยนะรายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข46น้องขอที่500บาทพอพี่น้องขอที่500บาทพอพี่รายการที่10นะครับ ต่อมาครับมาเป็นองค์ดารากันหน่อยพี่นะครับองค์ดารากันหน่อยพี่องค์ที่11กับองค์ที่12นี่ฮะ องค์ดาราพี่หน้ากากสามกษัตริย์พี่ นี่ฮะบอกเลยว่าสวยๆพี่ระหว่างรายการเขียวก้านมะลิหน้ากากสามกษัตริย์กับว่านสบู่เลือดหน้ากากสามกษัตริย์พี่องค์ละ600บาทเท่านั้นนะฮะองค์ละ600บาทเท่านั้นพี่นะองค์ที่16เลข code number 99นะฮะองค์ที่16เอ้ยองค์ที่11เลข code number 99องค์ที่12เลข code number หมายเลข13นี่ฮะบอกเลยว่าองค์นี้นะผมขอที่เอางี้ว่าผมจัดให้พิเศษนะครับองค์นี้ผมขอ700องค์นี้ผมขอ600นะครับราคานี้ให้นะครับราคานี้ให้เลยนะครับ นี่ฮะเพราะองค์นี้เลข99นะพี่นะองค์นี้เลข99นะครับ นี่ฮะ จัดไปพี่นะฮะจัดไปพี่รายการที่องค์นี้700นะองค์นี้600นะครับ นี่ครับเอางี้ องค์เนี้ย จัดไป700องค์นี้500นะพิเศษเลย นะพิเศษให้เลยนะครับนะจัดไปพี่นะเพราะ EP นี้เลยนะครับรายการที่11นะครับ11 700รายการที่12 500บาทจัดไปพี่นะครับนะ ต่อมาครับรายการที่13นี่ฮะ รายการที่13พี่โอ้โห รายการนี้นะมือเงินคู่ใหญ่ๆพี่นะครับมือเงินคู่ใหญ่ๆเลยพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีมือเงินแท้ครับรายการนี้รายการท็อปบนเหมือนกันพี่นะเลขคนเบอร์หมายเลข26รวมกันได้8เลขรวยพี่รายการนี้รายการที่13นะครับแบ่งปันพี่ๆที่500บาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่500บาทนะครับรายการนี้นะครับรายการที่13ต่อมาครับรายการที่14พี่รายการนี้เป็นเนื้อสายลุกนะฮะตะกรุด3กษัตริย์พี่เลข code number หมายเลข91นะครับเลข code number หมายเลข91พี่รายการนี้ตะกรุด3กษัตริย์นะเนื้อสายลุกพี่รายการที่14ครับรายการนี้แบ่งปันที่450บาทครับแบ่งปันที่450บาทครับรายการที่14มาฮะต่อมาฮะรายการที่15พี่รายการนี้เลข code number 78ครับรายการนี้เป็นเนื้อ หน้ากากนวะพี่รายการนี้เป็นเนื้อหน้ากากนวะนะครับนี่ฮะ ลองนี้ฮะ สวยๆนะหน้ากากนวะโลหะนะครับรายการนี้เนี่ยฮะ นี่ฮะ รายการนี้นะมาเป็นเนื้อมหาว่านจินดามณีนะพี่หน้ากากนวะตะกรุด3กษัตริย์นะ เนี่ยฮะเลข code number 98พี่รายการนี้ผมแบ่งปันให้นะฮะ รายการนี้ผมแบ่งปันให้เหมือนเดิมพี่นะครับ จัดให้ราคานี้เอาไปพี่500บาทนะครับ500บาทผมจัดให้ครับรายการที่15ครับ นี่ฮะต่อมาครับรายการที่16ครับ โอ้โหรายการที่6นี่ครับเป็นข้อมือเงินนะครับและแข้งเงินครับรายการนี้โอ้โหบอกเลยนะเนื้อก้นหอยนะครับองค์ผงสมเด็จนะครับโอ้โหหนึ่งลังสร้างหนึ่งองค์เท่านั้นพี่หนึ่งลังสร้างหนึ่งองค์เท่านั้นพี่ในรายการที่16นะครับเลข code number 58ครับรายการนี้ขอที่500บาท รายการนี้จัดให้ครับขอที่500บาทพี่นะครับรายการที่16นะครับ ต่อมาครับรายการที่17นะครับมาโหดกันหน่อยพี่รายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อว่านพลายดำโรยมวลสาร108พุทธคุณกำไลทองคำคู่นะครับย้ำว่ากำไลทองคำคู่นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่ 1,000 บาท เหลืออยู่องค์เดียวแล้วพี่นะรายการนี้ขอที่ 1,000 บาทนะครับรายการนี้คือรายการที่2ของรายการรองจากหุ้มทองคำเลยนะพี่นี่ฮะให้ดูไปเลยพี่ รายการนี้รองจากหุ้มทองคำเลยพี่นะเนื้อไผ่ดำโรยมวลสารกำไลทองคำคู่นี่ฮะผมขอที่ 1,000 บาทพี่เลขคุณเบอร์52ครับรายการที่17ต่อมาครับรายการที่18นี่ฮะรายการที่18พี่รายการนี้เป็นเนื้อสบู่เลือดกำไลเงินคู่เลข code number หมายเลข61ครับนี่ฮะเลข code number หมายเลข61พี่รายการนี้น้องขอที่400บาทพอพี่รายการนี้ขอที่400บาทพอพี่รายการที่18นะครับ ต่อมาฮะรายการที่19พี่รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับฝังพลอยมงคลสีแดงครับฝังพลอยมงคลสีแดงพี่เลข code number 158เนี่ยฮะรายการนี้250บาทพี่รายการนี้250บาทพี่รายการที่19นะครับ ต่อมาครับรายการที่20รายการที่20พี่รายการนี้นะครับเนี่ยฮะรายการที่20นะครับเป็นเนื้อ ผงธูปนะครับฝังทองไหลนะเนื้อผงธูปฝังทองไหลพี่นะเลข code number 153นี่ครับเลข code number 153นะพี่นะรายการนี้รายการที่20นะครับรายการที่20นะครับพี่ๆนะฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ นะฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้อง20รายการบอกเลยว่าดุเดือดทันควันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันครับขอบคุณมากครับ